พบกันเป็นประจำนะครับสำหรับใต้แป้นนะครับ ก็ วันนี้ วิเคราะห์อะไรนะส่องกล้องมองเกมนะครับ ก็จะสรุปภาพรวมลอสแอนเจลิสเลเกอร์ในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ โดยเขาเนี่ยอุ่นเครื่องไปทั้งหมดเนี่ย3เกม เจอดัลลัสเจอ magic เจอ wizard ก็ magic เนี่ยเราไม่ได้วิเคราะห์เนอะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยจะเป็นวอชิงตัน wizard ก็ไม่ได้วิเคราะห์ เลเกอร์แพ้ในเกมแรกนะครับ แล้วก็ชนะ 2 นัดติดนะครับ แพ้ Dallas Mavericks แล้วก็มาชนะ magic ชนะ wizard แต่ถ้าถามว่า ประเด็นสำคัญของการอุ่นเครื่องเนี่ย ถ้าให้วิเคราะห์นะ แทบจะไม่ได้อะไรอะ่ะถ้าแบบว่าผมว่าในเกมแรกอะ่ะ ได้น้ำได้เนื้อสุดแล้ว เกม2เนี่ย เราชนะ magic ก็จริง แต่ว่า ผมจะทำวิเคราะห์เกมวันนั้นนะ แต่ว่าเกมนั้นเนี่ย โคตรจะไม่สนุกเลยอะ่ะ คือความไม่สนุกของมันคือผู้ตัดสินน่ะค่อนข้างจะเป่าละเอียด แล้วบาสมันฟาวเยอะ ฟาวแบบหยุดกันเยอะ ครึ่งแรกเนี่ยมา magic เนี่ยได้ free throw ประมาณแบบ 20 กว่าแต้มเลยอะ่ะ คือบาสแบบเสียฟาวกันเยอะมาก magic ได้แต่ free throw อย่างเดียว แต่ว่าแล้วเลเกอร์เนี่ยเดวิสเล่นไปประมาณ 8-9 นาที โดนจิ้มตาต้องออกจากเกมเลยทำให้เกมแผนหรือว่า game plan ของเลเกอร์เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย เขาเลยต้องจับคูสมามาแทนเดวิสแล้วก็กลายเป็น คูสมาเนี่ยก็ได้เล่นยาวประมาณ 30 นาที วันนั้นคูสมาเนี่ยก็น่าจะเป็น top score นะครับ วันนั้นคูสมาดีมาก เปิดมายิง 3 แต้ม 4 ลูกลงไป 3 ลูก มันเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เขามีเวลาในสนามได้ปรับตัวแล้วเกมผมว่า magic ไม่ค่อยมีอะไรนะ magic เนี่ยคือโอเคตัวเขาดูจากรายชื่อมันก็ดูดีอะเซนเตอร์ไอวาซูนิกอะไรนั่นน่ะไอดีเจอโกตินคาร์เตอร์อะไรพวกนี้มันไม่ระคายเคืองเท่าไหร่อ่ะคือว่ามันไม่โหดมากขนาดนั้นน่ะคือเขาเจาะเกมรับเลเกอร์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเลเกอร์เล่นเกมรับกันดีนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆ โค้ชแฟรงค์โวเกิลเนี่ยขยับ Dion Waiters ขึ้นมาเล่นเป็นชุด 2 นะครับ แล้วก็ขยับ j.r. smith ให้มีเวลาลงเล่นมากขึ้น ทั้งคู่ก็เล่นได้ดีนะครับ เล่นได้ดีมีบทบาทนะครับ คือ Dion Waiters เนี่ยทำไป 12 คะแนนนะครับ แต่ว่าเวเทอร์เนี่ยพอขยับขึ้นมาเล่นชุด 2 เหมือนวันนั้นน่ะแฟรงค์โวเกอร์อ่ะให้เขาถือบอลมากขึ้นนะครับ ให้เขาขับเคลื่อนเกมมากขึ้น แล้วเวเทอร์ก็ทำได้ดีนะครับ เขามี 2 คะแนน มี 3 คะแนน มีข้ามไปสอด มีจ่าย มีคุมจังหวะ ผมว่าเวเทอร์เนี่ยดีมากๆนะครับ ส่วน JR เนี่ยวันนั้นน่ะเกมรุกยังไม่คมเท่าไหร่ได้ไป 6 คะแนน แต่ว่า field goal แบบยังเปลืองอยู่นะ แต่รวมๆแล้วดูความฟิตดูอะไรอย่างเงี้ยดีอยู่แล้ว ส่วนเกมนั้นเนี่ยเป็นป๋าเจมส์ป๋าเจมส์เนี่ยเล่น 20 แต้มเลยแล้วก็7 assist แต่ว่า turnover จะเยอะข้อเสียของเลเกอร์คือ turnover เยอะมาก เกมนั้นเนี่ยทำให้แต้มมันสูสีกันเพราะว่าเลเกอร์เล่นเสียเยอะเล่นเสียแบบจบครึ่งน่าจะเสีย 10 กว่าครั้งอ่ะคือว่า turnover เยอะมากเวเทอร์ก็เล่นเสียเยอะเจมก็เล่นเสียเยอะเลยทำให้ เกมมันไม่ไหลลื่นนี่คือเกม 2 ของเลเกอร์นะครับส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยเลเกอร์เจอกับวอชิงตัน wizard กลายเป็นว่าเลเกอร์เนี่ยพักตัวหลักหมดเลยเลเกอร์พักทั้งเลบรอนเจมส์เดวิสแล้วก็คายคุสมาพักเก็บไว้นะครับเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจะเป็นเกมจริงๆแล้วเขาก็ใช้แต่ตัวสำรองเล่นแต่คราวนี้เขาได้คารูโซกลับมาคารูโซเนี่ยกลับมาตั้งแต่เกม 2 แล้วแต่มีปัญหาการฟาวล์เลยเล่นได้นิดเดียวคารูโซมาเล่นเกมนี้สตาร์ตตัวจริงเลยแล้วก็มอริสก็เหมือนกันที่ไม่เคยเห็นเล่น2เกมก็มาสตาร์ทในเกมนี้ มอริสเนี่ยเล่นได้ดีนะครับผมมองว่ามอริสเนี่ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เราอะวงในมี3ตัวนะก็มองเป็นว่ามีฮาวเวิร์ดมีแม็กกีมีเดวิสเนี่ยกึ่งเบอร์4เบอร์5นะเล่นได้2ตำแหน่งมอริสเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเดวิสเหมือนกันก็มาเล่นประมาณตำแหน่งประมาณ power forward ก็ช่วยเสริมวงในให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นตอนนี้ผมว่าวงในเนี่ยเราค่อนข้างจะโอเคแล้วรวมถึง ตัวที่มันเล่นชุด3อ่ะน้องชายของยานิสอ่ะก็พอถูๆไถๆนะความยาวการบล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเล่นในชุดห่วยอ่ะมันเลยดูไม่ออกแต่ผมว่ารูปร่างอะไรเงี้ยดูพัฒนาไปต่อได้ส่วนกลับมาที่เทพคารูโซเนี่ยเทพคารูโซที่ชอบใช้ท่าแบบที่คาดหัวเนี่ยคารูโซเล่นดีมากเล่นดีมากๆมี3คะแนนมีอะไรทำแต้มเป็นหลักเลยทำแต้มหลักเดี๋ยวผมดูสกอร์ให้เลย คารูโซเนี่ยเล่นดีมากๆเรียกว่าช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยทีเดียวคารูโซเนี่ยกดไปทั้งหมดนะครับสตาร์ทเป็นตัวจริงเล่น24นาทีกดไป17คะแนนนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มแบบว่าเซาๆมา2เกมก็คือแดนนี่กรีนนะครับวันนี้แดนนี่กรีนก็เล่นดีก็ทำไปอีก13คะแนน คนที่กลับมาลงเล่น ผมมองว่าวันศุกร์เนี้ยคอยดูนะโวโก้เนี่ยน่าจะเปิด KCP เป็นตัวจริง เราเสีย Avery Bradley ไปเนี่ย KCP เนี่ยเล่นตัวจริงมา3เกมแล้วแต่ว่า ยังไม่ค่อยดีอ่ะคือยังไม่ดีเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าเขาก็ต้องใช้ KCP เป็นตัวหลักแหละดูทรงอ่ะถ้าออกหน้านี้ KCP เป็นตัวจริงแล้วแหละ KCP น่าจะเป็นตัวสตาร์ทเพราะว่าเขาสตาร์ทมา3เกมแล้วส่วนคนตัวสำรอง2ตัวที่เราสนใจเนอะก็จะเป็น เวเทอร์กับ j.r. smith เวเทอร์ก็มี18คะแนนนะครับในเกมวันนี้แล้วก็ฟอร์มโดยรวมดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ Dion Waiters นะครับส่วนอีกคนนึงป๋า JR นะครับเป็น top score ของเกมวันนี้นะครับ20คะแนนนะครับที่ป๋ากดไปครับเขายิง3แต้ม9ครั้งลงไป6ครั้งแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยเรียกว่า hot มากๆยิงประมาณ 3-4 ลูกเนี่ยลงไปแบบแทบจะหลุดแค่ลูกเดียวเองแล้วก็เรื่องระหว่างเกมผมว่า ลึกกว่านี้อีกคือบางคนบอกว่าอวยหรือเปล่า JR มันพูดเกินไปหรือเปล่าผมจะให้ข้อสังเกตแล้วกันนะเราจะคุยเรื่อง เขาหยุดไปก็จริงแต่เขากลับมาเนี่ยเขามาเคาะสนิมหนึ่งร่างกายเขาดีขึ้น เกม2เนี่ยเขายังหาเป้าไม่เจอเกมวันนี้ พอไม่มีพวกเลบรอนเจมไม่มีเดวิดเนี่ยเขากลายเป็นแบบเหมือนต้อง active ทำแต้มอ่ะแล้วก็เขาก็หาจังหวะยิงเองด้วยนะไม่ได้แบบว่า ยิงโล่งๆนะมีตัวป้องกันติดๆเนี่ยเขาก็หา step side step อะไรของเขาเนี่ยยิงได้แล้วก็มียิงลูก over อยู่แล้วก็ลงไปมีข้ามสอดข้ามสร้างเกมได้ส่งบอลได้ทำคะแนนได้ JR ในใจผมเนี่ยสอบผ่านนะส่วนคนที่บอกว่าเฮ้ยมันตลกอย่างนั้นแล้วมันจะเก่งเหรอ ผมให้คุณคิดง่ายๆนะถ้า j.r. Smith อ่ะมันไม่เก่งจริงนะ ไนกี้อ่ะไม่เอานักบาสธรรมดาไปสอนชูตบาสหรอก คุณลองคิดดูนะไนกี้เนี่ยจีโนบิลี่เนี่ยเอามาสอนข้ามบอลโคบี้มาสอนข้ามสอนสเต็ปโทนี่ปาร์เกอร์มาสอนการจ่ายเซตไนกี้อ่ะมันจะมีอยู่เซตหนึ่งอ่ะที่เขาเอามาทำแบบเหมือนเทปที่สอนบาสอ่ะ j.r. Smith นะครับได้เป็นคนหนึ่งคนนะครับที่ได้สอนเรื่องการชูตไกลนะครับชูต3คะแนนไม่เชื่อคุณลองไป search ดูเลย j.r. Smith แล้วก็ Nike Training อะไรพวกนี้จะมีเทปเขาอยู่ ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะไนกี้อ่ะบริษัทระดับโลกอ่ะไม่เอาเขาไปสอนบาสหรอกอันนี้คือคำหนึ่งผมไม่รู้จะหาเหตุผลแบบไหนมาให้อ่ะแต่สถิติโดยรวมของเขาก็ดีดีอยู่ตลอดนะครับในชีวิตของเขานี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เล่าให้ฟังแล้วกันภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เลเกอร์มันไม่ค่อยสนุกอ่ะมันเหมือน มันเล่นเหมือนเอาชุด2มาเล่น quarter 1 quarter 2พอชุด3พอ quarter 3เขาใช้ชุด3ชุด4เล่นเลยคือเกมมันก็ปล่อยๆมันเลยแบบ วิเคราะห์อะไรไม่ได้แทบจะไม่จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยแล้วก็สิ่งที่ดูไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่าผมก็ไปเชียร์ลุยฮาชิมุระแทนเพราะว่าเป็นคนเอเชียมันก็เลยเกมมันก็เลยเหนื่อยๆแต่ว่าเลเกอร์ก็ชนะไปเพราะว่าต้นเกมทำได้ดีกว่านี่ก็คือภาพรวมการอุ่นเครื่องทั้งหมดนะครับสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือ 1 KCP น่าเป็นตัวจริงแทน Avery Bradley แล้วแหละส่วน 2 การขาดหายไปของลอนโดเนี่ยน่าจะใช้ Dion Waiters เข้ามาแทน 3 j.r. Smith จะให้เวลาเขาลงเล่นตรงไหนผม ยังลุ้นนะในใจผมนะผมยังลุ้นว่าถ้า KCP ไม่ดีอ่ะผมอยากให้ลอง j.r. Smith แต่ผมเชื่อว่าแฟรงค์โวเกิลเขามองออกแหละเขาเป็นโค้ชระดับนั้นเดี๋ยวรอเวลาสักนิดสักหน่อยให้เขาปรับแต่งทีมไปก่อนแล้วก็ รอดูกันต่อไปว่าลอนโดจะหายกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็จะหายกลับมาทันไหมนะแต่ภาพรวมเนี่ย ก็ยังดีอยู่ป๋าเจมก็ฟิตแล้วคารูโซก็ดูดีขึ้นแม็กกี้ก็ดีอยู่แล้วฮาวเวิร์ดก็ดีทีมตอนนี้ทีมค่อนข้างจะ full นะครับแต่ว่า ก็มองข้ามฝั่งคลิปเปอร์ไม่ได้เพราะว่าคลิปเปอร์เนี่ยเขาเตรียมทีมกันมาตลอดวันศุกร์นี้นะครับ8โมงเช้านะครับเลเกอร์เจอคลิปเปอร์นะครับเปิดสนามนะครับแต่ว่าจะมีคู่ไซออนเปิดก่อนตี 5แต่คู่เลเกอร์เนี่ยเป็นคู่8โมงนะครับดูได้ทาง 2HD นะครับคือใครชอบคอมเมนต์ถามมาดูได้ทางไหน 2HD ถ่ายนะครับคู่นี้ลองหากันดูผมว่าโคตรมันแน่นอนก็นี่คือภาพรวมในช่วงอุ่นเครื่องแล้วก็หลังจากนี้ก็เปิดฤดูกาลกันแล้ววันศุกร์นี้จะเป็นยังไงก็ตามดูกันที่วันศุกร์ส่วน ของเราก็ยังมีคอนเทนต์ทั้งบาสไทยทั้งอะไรให้ดูกันอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้คลิปนี้ผมอาจจะขอตัดน้อยๆนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมทำอันอื่นให้เนอะวันนี้เป็นแบบสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุก Subscribe แล้วทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์มาคุยกันคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันผมตอบตลอดนะโอเคสำหรับวันนี้ลาจริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับ